อุตุแจงพายุโมลาเบเข้าไทย พายุไต้ฝุ่นโมลาเบเตรียมเคลื่อนเข้าไทย 28 ตุลาคม ถึง 30 ตุลาคมนี้ พื้นที่ภาคอีสานได้รับผลกระทบทั้งหมด ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลภัยพิบัติในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เรื่องพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ เตรียมเข้าไทย 28-30 ตุลาคมนี้ พื้นที่ภาคอีสานได้รับผลกระทบทั้งหมด ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง จากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีการเผยแพร่โพสต์ข้อความ ระบุว่าแรงสุดในรอบปีพายุไต้ฝุ่นโมราเบจ่อเข้าไทย 28-30 ตุลาคมนี้ ภาคอีสานโดนทั้งภาคนั้น ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบโพสต์ดังกล่าว และชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด พายุโมลาเบเป็นพายุที่เกิดขึ้นจริง เมื่อปี 2563 28-30 ตุลาคม ความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีนแผ่ลงมาปกคลุมไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยตลอดทั้งช่วง ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อันหนึ่งนะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้ ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนะครับคาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับซึ่งนะครับบทสรุปของเรื่องนี้ ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดในเรื่องของพายุโมลาเบที่จะเกิดขึ้น โดยนะครับเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี 2563 ทั้งนี้นะครับ โดยข้อมูลข่าวสารนี้ได้รับการตรวจสอบจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนในระยะเวลา 7 วันล่วงหน้านะครับ 28 ถึง 3 พฤศจิกายน หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกของประเทศไทยในขณะนี้ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นบริเวณประเทศไทยทางตอนบนทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับในระยะนี้ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และหลังจากนั้นนะครับ 31 ตุลาคมจนถึง 3 พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยตลอดทั้งช่วง โดยภาคใต้จะมีฝนต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ โดย 28 ตุลาคม ถึง 30 ตุลาคม ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสมที่จะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้น 31 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ประเทศไทยทางตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ และในระยะนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณภาคใต้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนที่จะตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยตลอดทั้งช่วงนะครับ ในด้านของการคาดการณ์ฝน ภาคเหนือ 28-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่นะครับ หลังจากนั้น 31 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 28 ตุลาคม จนถึง 30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิจะลดลงนะครับประมาณ 19-22 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศภาคกลาง 28-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 30-40% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น 31 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 20-30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-26 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก 28-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60-70% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น 31 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองลดลงนะครับ เหลือ 20-40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 28-29 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น 30 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60-70% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 28-29 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60-70% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น 30 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองลดลงเล็กน้อยเหลือ 40-60% ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-27 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 28-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 31 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 10-30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับฝนและอากาศหนาวที่จะเกิดขึ้นนะครับผมขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร